เรียบร้อยนี่นะครับลาบทอดของเรา โย่สวัสดีครับพี่น้องเช้าวันนี้ฝนตกครับวันนี้มายิงปลากรายที่หลังเขื่อนลำพระเพลิงเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีพี่ขวัญมาด้วยเนี่ย แล้วก็ พี่ละ ไปนู่นแล้วกลัวไม่ได้ปลาไปก่อนเขาเลย <laughs> อ่าฝนนี้ฝนตกระลืมตั้งแต่เช้าเลยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเลยนะ ก็เละตุ้มเป๊ะกันไปครับเดี๋ยวเราอ่า ขึ้นยิงปลากรายกันขอคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันพี่น้องจัดไปครับสำหรับพี่ขวัญก็ เคยไปยิงปลาด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนนะผมเคยลงคลิปไว้อยู่ ที่ว่าขึ้นต้นไม้ยิงอยู่ลำตะคองขึ้นต้นไม้ต้นเดียวกันสามคนน่ะ คลิปนั้นน่าจะมีใครหลายคนที่ได้ดูกันนะครับ แต่ก็นานหลายปีแล้วแหละ วันนี้ก็ได้ทำเรือบันไดมายิงปลากรายด้วยกันนะครับ จัดไปพี่น้อง มาลุ้นดูกันนะครับ พี่ละขึ้นนู่น ผมขึ้นตรงนี้ ปลาขึ้นแถวนี้แหละ ไม่โดนเหรอพี่ละ โอ้ อืม สายนิ่งเลยอะ ไม่โดนโอ้ โบ โอ้หนิ่งๆเลยลูกนะ มันอาจจะโดนแล้วมันนิ่งไง <laughs> ไม่โดนดอก ยิงยิงตั้งไก่ ห่างความเจริญเยอะ เผื่อลึกก็ลึกเกินว่ะ เออไม่โดนอีกแล้วขึ้นไวๆทั้งนั้นเลยวะเนี่ย มีแต่ปลาแต่งว่ะ ปลาขึ้นหนึ่งหนึ่ง ยิงไปไหนไม่รู้ ปลาอยู่ซ้ายบนนู่นยิงมาขวาล่างนี่ โอ้ยใจร้อนพูด ไปแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อ๋อคือวิ่งคักแท้ล่ะ อ้อมไปไหนละบัดนะ โอ้ย จ้องอยู่ตั้งนาน ฮะ น่าจะติดแหละวิ่งไปเป็น ยี่สิบเมตรนู่นนะ จับจ้องอยู่ตั้งนาน ไม่ขึ้นขึ้นตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย รอบนี้ไม่ได้เปิดกล้องอีกแล้วยิงไปคิดว่ามันจะไม่อยู่แล้วนะ ยิงมันสองทีแล้วตรงนี้ โดนครับโดน โดนแล้วโดนแล้ว น่าจะพันไม้แล้วแหละ ไม้ยุบยุบยุบอยู่นั่น ดึงสมอขึ้นกันครับ ใส่จะได้ลงน้ำแล้วว่ะตอนนี้ ดึงไปอย่างเยอะเลยนะดูสายมันออกดิ สายออกไปประมาณยี่สิบเมตรฮะ ยายยายยาย มีห้า มีห้าบวกอ่ะตัวนี้ วิ่งไปไหนไม่รู้พันไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวดึงดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ขึ้นก็ต้องลงเอาอะ ดึงดูถ้ามันมาก็มา ถ้ามันไม่มาก็ต้องลงเอา ปลาดึงอ้อมไปต้นไม้ต้นนู้น เดี๋ยวลงน้ำเอาก่อนพี่น้องเท่านี้ ติดอยู่นู่นละ
น้ำคอคอ
โอ้ปาก
กลางตัวเลยนะครับ อืมมีห้าบวกครับตัวนี้
ยังยังไม่เอาเรือมาใส่ปลาอีก <laughs> นิ่งอยู่นั่นโอ้
เออ โอ้ตาย
ยัง โอ้
ตายเลย
เต็มตามลำตัวไหม
กลางตัว
เต็มกลางตัวอยู่ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาขึ้นข้างเลย ขึ้นข้างเลยเออ ยัดขึ้นมา สวยงามครับผม ไป
เรียบร้อยหนึ่งตัวครับได้แต้มละ
เดี๋ยว
ติดไม้เยอะเลยข้างล่าง ของแท้ของแท้เด้อ ตัวแรกตัวแรกจัดไป เอา เปิดมาได้หัวหน้าเปิดทางไหน
ทางนู้นดิเออ
โอ้เปิดทิศทางนี่เนาะมันขึ้นมาออกนะ
เออ เห็นไหมตรงจับมันนะฟากนู้น
เดี๋ยวมันไหล
เอานั่นออกก่อนนะ
อะไร
ไอ้พวกเอา เอาให้น้ำแข็งมันอยู่ด้านบนเออให้ปลามันอยู่ด้านล่าง มันจะได้เย็น
โอเค จัดไป จัดไปครับหนึ่งแต้มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันใครที่ชอบก็กดแชร์เพื่ออ่าเป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับ พี่ละไปนู่นแหละเดี๋ยวผมยิงอยู่แถวนี้ก่อน จัดไปครับ โดนแล้วพี่น้อง โดนครับโอ้ยยังไม่ถึงเวลามันก็เลยยังไม่เปิดกล้อง ไม่ได้ช็อตเด็ดอีกแล้วขึ้นยังงามเลย ขึ้นแล้วก็แบนมาหาผมยังงามเลยตัวนี้ จะไม่ยิงก็ งามโพด ขึ้นมาอย่าคล้อง ขึ้นมาอย่าคล้องอย่าคล้องอย่าคล้องคันลงน้ำ คือดึงแรงแน่ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้น้ำเดือดพี่น้องน้ำเดือด เสียดาย ไม่ได้คลิปให้พี่น้องดูตอนยิงนะโอ้ไปติดตะข่ายเขาอีกแล้วเนี่ย งานเข้า ตะข่ายใครวะ ใส่ตะข่ายไม่ใส่ทุ่นเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่านเขาบรูตี หรือย่านเขารู้ว่าใส่ตะข่ายนะ ว่ามันติดอะไรวะ มุ่นอุ้ยปุ้ย อู้ขึ้นอย่างงามไหมพี่น้องเลย เสียดาย ไม่ได้ช็อตตอนยิง โอ้ติดตะข่าย แบนขึ้นมาให้อย่างงามนะตัวนี้ ถูสวยด้วยนะครับ ดูปลานะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ครับเต็มลำครับ โอ้ เต็มเต็มตา แว่นเปียกหมด กล้องแม่เปียกหมดแล้วมั้ง ผมยังไม่ได้ดูหน้ากล้องนะพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันติด โอ้ โอ้เปียกหมด มันพันตะข่ายเขาด้วยพี่น้อง มันพันตะข่ายเขาด้วย โอ้ เต็มลำครับ มุนอุ้ยปุ้ยตะข่ายครับ ปลามันยังแรงอยู่นะใจเย็นๆครับ จกเหงือกก็จกเหงือกหน่อยนึง ระวังระวัง มันจะมีเหงือก เรียบร้อยพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้ว <laughs> เต็มลำครับตัวนี้ สีชมพูอีกแล้วตัวนี้ จัดไปครับ ปลาเต้นดินน้ำใส่เปียกหมดเลยตัวที่สองครับจัดไป ใหญ่อีกแล้วครับนี่ เต็มฝ่ามือครับ ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับตัวนี้ บางท่านก็สอบถามกันมานะครับว่าสาย พี อี ผมใช้สาย พี อี ขนาดเท่าไหร่สาย พี อี ที่ใช้ก็จะเป็น พี อี ร้อยปอนด์นะครับ อ่าแล้วก็ฉมวกสเปคฉมวกของผมก็ อ่าชักหกสิบห้านะครับ รางไม้สักนะครับ ท้ายไม้สักชักหกห้าปีกห้าสิบ ยางแปซิฟิกสิบสี่รูห้าตัดสิบ สิบสองเซนใส่สองเส้นนะฮะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ แว่นตา แว่นตาก็แว่นตาของเอกไดวิ่งนะครับสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์พวกนี้ก็ที่ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับ สนใจก็โทรมาเลยศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด จัดไปครับพี่น้องลุยกันต่อ โดนครับโดน ไปแล้วไปแล้ว ฮะ คือหลุด มิดจัดหลุดแล้วเนี่ย เฮ้ยยัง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  นึกว่าหลุด เอาเรียบร้อยหลุดไปแล้ว โอ้โห ว่าจะไม่ยิงนะนะตอนแรกนะเพราะว่ามันไม่ได้แบนให้ มันหันหลังให้วิ่งไปนู่นน้ำขุ่นกุ๊บเลยพี่น้องเลย โอ้ โดนแล้วก็ขาดไปนะครับ มันหันหลังให้มันโดนแล้วมันไม่โดนเต็มๆมันจะโดนเสียดๆพลาด เอาใหม่ครับพี่น้อง ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้หางดำ ตัวใหญ่กว่านี้นะที่โมเมน ใจเย็นครับ ลมมันพัดมาใกล้ป่าโพดแล้วก็มันเป็นเสียงดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปลามันเลยตื่น เออพัดออกมาเลยนี่ ตัวหางดำมันจะเป็นตัวผู้นะ ตัวนี้ ตัวเมียครับตัวนี้ครับตัวนี้แหละที่ผมรอโดน โดนนะครับโดน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ย อู้หลุดพี่น้อง อู้ อุ้ย หลุดเฉยเลย อือหือ โดนยังไงไม่รู้เนี่ย วิ่งมาพันนี้แล้วก็หลุดไปเลย โอ้เสียดายเด้พี่น้องเลย ตัวยังใหญ่อะ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะวันนี้ไม่ได้ช็อตยิงจักขี่ป่ะ <laughs> ไม่ได้ช็อตตอนยิงจักขี่ตอนนั่งดูปลานี่ปลาขึ้นให้งามๆ ตัวนี้ก็ขึ้นแบนๆนะฮะยิงลัดไปโดนเฉยเลย ติดไม้แล้ว ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ คือไม่วิ่งเลย ไฟอีกแล้วมั้ง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย หลุด อย่าคล้องอย่าคล้องขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ย มันก็ไม่ดิ้นให้เลยเนาะ ติดยังไงวะเนี่ย จัดไปพี่น้องเดี๋ยวลงน้ำเอาปลาก่อน พายไม่ไหวลมแรงพี่น้อง <laughs> เดิน ลากเรือดีกว่า <laughs> เดินลากไปนี่ เดี๋ยวค่อยไปเอาเรือกลับบ้านนะครับไม่ไหวกลับดีกว่าครึ่งวันพอพอนะ จัดไปสามแต้ม แก้ว ลมดิ ตีโค้งแบบสุดยอดอะ <laughs> ไป กลับบ้าน อ่ะตอนนี้เรา เก็บ เรือขึ้นรถเรียบร้อยนะครับต้องรีบก่อนที่ฝนจะลงถ้าฝนลงแล้วมันจะลื่นนะครับ หญ้าตรงนี้จะลื่น ต้องรีบกลับเดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านแล้วกัน จัดไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เป็นไงพี่ขวัญมายิงปลากายลำพะเพิงวันแรก
โอ้โห ต้องฝึกอีกเยอะพี่ <laughs> เยอะเยอะ
ปลาเยอะไหม ปลาขึ้นเยอะนะแต่ว่าก็ยิงโดนตัวหนึ่งเนี่ยใช่ไหมกาย
เยอะครับเยอะ โดนตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่งแต่หลุด
หลุด
หลุดครับหลุด <laughs> ไม่แห้วไม่แห้ว
แต่ก็ได้ได้ตัวหนึ่งไม่เหี่ยวนะ นี่ นี่นี่มีคนเหี่ยวโอนเหี่ยว
วันนี้ครับแห้วครับวันนี้ไม่ทำบาปนะครับวันนี้แห้วครับ
เหี่ยวอีกครับ
วันนี้ไม่ทำบาปครับวันนี้
จังละเหี่ยวนะครับดูผลงานกันนะ
ได้เมื่อวานนี้แล้ว
ตันทันทัน
ไม่แห้วนี่เพราะชะโดนะไม่ใช่ปลากาย
นี่ครับ พี่ขวัญได้เฮโดหนึ่งตัวนะครับ ตัวสวยอยู่นะ ก็ยิงทันมันวะเฮโดนี่
อันนี้มันค่อย
ขึ้นจิบ จิบน้ำอย่างไวอ่ะ ใช้น่าจะประมาณสี่โลได้นะครับปลาชะโด แล้วก็ปลากายผมได้ปลากาย กายใหญ่อีกแล้ววันนี้ สามตัว ก็ใครที่อยากมาก็ติดต่อเอกไดวิ่งได้นะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะมีเรือให้เช่านะเดี๋ยวผมจะทำเรือบันไดแล้วก็ มาเทสกันดูว่าใครอยากมาลองฝึกวิชาการยิงปลาปลากายผุดนะเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้จัดไปครับเดี๋ยวเราจะลาบปลากายนะวันนี้อันนี้เนื้อปลากาย
ไซส์ใหญ่
นี่ลาบ
สูตรไหนสูตรไหน
นี่ก็ลาบ ปลากายตัวนี้ประมาณสองกิโลตัวเล็กนะครับสองกิโลกว่า อันนี้จะเป็นเครื่องลาบ จะเป็นลาบสูตรเหนือนะครับวันนี้ตำเครื่องลาบก่อน วันนี้ได้กินลาบปลากายนะครับปลาลาบเหนียวแล้วก็ ถ้าใครไม่กินดิบเดี๋ยวจะมีลาบทอดด้วยนะครับจัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องลาบที่เราตำเสร็จเรียบร้อยเราก็มาปรุงเครื่องมีผงชูรสมีเกลือ น้ำปลานิดหน่อยครับ ก็คนใส่น้ำนิดนึง เพื่อให้ วัตถุดิบมันเข้ากัน พอมันเข้ากันแล้วเราก็เอาเนื้อปลาคลุกเข้าไปเลยครับ คลุกลาบเลยครับจัดไปครับมือนี้ ลาบปลาตองกายลาบเหนียวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวก็ดูนะคนไปคนมาแล้วมันจะเหนียวเลย นี่ก็เป็นลาบที่เรา คนเรียบร้อย พร้อมทานนะครับเป็นลาบเหนียวให้ไปละลองกินดูลองชิมดู
มันไม่เหมือนไม่จะไม่เผ็ดเลยนะ
ลองกินดูก่อน ไม่เผ็ดก็ปรุงเพิ่มเผ็ดพริกอ่ะ
อืม
เผ็ดแล้วใช่ไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดแต่รสชาติ
เติมน้ำเติมน้ำปลาไป
จืดหน่อยนึง
เติมแล้วก็เติมพริกเข้าไป
อ่าผมกิน
เหนียวนุ่ม
ผมไม่กินเผ็ดไง
อ่าก็แบ่ง
<laughs> แล้วพี่ก็แบ่งเอามาคนเอานะ
แบ่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะคั่ว
มา
โอเคอร่อยแจ๋ว
โอเคนะครับอันนี้ก็คือลาบลาบเหนียวปลากายนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมให้พี่ละปรุงพริกเข้าไป ผมกินเผ็ดไม่ได้ปวดท้องนะครับนี่เราจะมา
เหมือนกัน
ทอด นี่นะครับ ลาบทอดทำเป็นโดนัทก็ได้ นี่เห็นไหม
ขึ้นอย่างนี้เกินไป
นี่นะครับ
เออ
ทอดมัน
ขึ้นอย่างนี้
ทอดมันหรือปลาลาบทอดนะมันไม่ใช่ทอดมันนะพี่น้องนะ
เหมือนจิ้วจิ้ว
ก็ต้องหานาฬิกาอย่างพี่เอกอะ
เออต้องมีนาฬิกา
ผมเอามาอยู่แต่ผมเสือกลืมใส่
ต้องหานาฬิกาอย่างพี่เอก
เป็นไงน่าทานไหมพี่น้อง ลองชิมแล้วก็
อุ้ยทำไมเอาหนาจังอะ
ฮ้อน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 
ให้คะแนนด้วยว่า
ฮะ ทำไมเอาหนาจังอะ
เอา
อือหือ
เด้งไหม
อ๋อ
โคตรเหนียวหนึบเลย
โอ
ทำป้ลาสดๆยิงมาทำสดๆกิน
แกทำจืดมาเพราะว่าแกจะมาทอดพอดีเลย
อร่อยไหมแซ่บแซ่บเสย
นึบเลย
แจ๋ว
อร่อยไหม
อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อย
อร่อยไหม อร่อยเออแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เด็ดมากบอกเลยว่าสุดยอดลาบทอด
ไม่เห็น
ไม่ได้ทำให้ใครกินง่ายๆนะเนี่ย
อันนี้รส อันนี้รสรสรสกลางๆนะครับไม่ไม่เค็มไม่นั่นพอดีมาทอดแล้วพอดีเลย
เอออร่อยอร่อย
อือหืออ่ะ
จัดไป
ทีเด็ดครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ทำเมนูลาบปลากรายแล้วก็เอาไปทอดแซ่บหลายพี่น้องลองทำดูนะ
อันนี้ตัวเล็กนะ
ง่ายๆจัดไปครับ
ก็มาข้างฝั่งอ่ะโอเคเออ
อันนี้ทอดเชิงปลากรายนะครับ ปลากรายตัวนึงเราทำได้หลายเมนูนะ นี่เป็นไงครับทอดเชิงปลากราย
เมนูยอดฮิต
พร้อมเสิร์ฟ ไม่รู้จักเลยนั่นแหละฉีกตรงนั้นแหละโอ้ยนั่นแหละโคตรอร่อย
อือหือ
มันไหมอุ้ย
ยอด
แล้ว